ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเขตพื้นที่การศึกษาปีการศึกษา 2565 ระดับเงินด้วยความยินดียิ่ง สรุปผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านหนองผูกเต่า ตำบลศาลาลำดวน อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต1ดังนี้ บทที่ 1 ข้อมูลสถานศึกษา ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านหนองผูกเต่า ตั้งอยู่หมู่ 13 เลขที่ 244 ตำบลศาลาลำดวน อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ระดับชั้นอนุบาลมีจำนวนรวม 17 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 มีจำนวนนักเรียนรวม 43 คน รวมทั้งสิ้น 60 คน บริหารงานโดย นายสมภารภูครองทุ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองผูกเต่า มีครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้น 6 คน ประกอบด้วย นางสาวธนพร ฟับประโคตตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ นางสาววัฒนา แก้วชนะ ตำแหน่งครูคศ1นางสาวสุภาวิดา ด่านเดิม ตำแหน่งครูอัตราจ้าง นายณัฐพงศ์พัวตนะ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง นายอุทัย ด่านส่งเสบียง ตำแหน่งนักการภารโรง บทที่ 2 สถานการณ์ปัญหายาเสพติดในพื้นที่ทั้งในและนอกสถานศึกษา บริเวณรอบๆโรงเรียนมีพื้นที่เสี่ยงต่อสิ่งเสพติดและอบายมุขทุกประเภท เช่น มีแหล่งมั่วสุมยาเสพติด ปัญหายาเสพติดแพร่ระบาดรุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเด็กและเยาวชน ซึ่งส่งผลกระทบต่อสถาบันครอบครัว โรงเรียน ชุมชน สังคมตามลำดับ เยาวชนเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงที่ต้องได้รับการดูแลช่วยเหลือ การส่งเสริมทักษะชีวิตให้แก่เยาวชน สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข ไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติดที่เป็นอันตรายต่อตนเอง ซึ่งส่งผลกระทบต่อบุคคลอื่นและสังคม สามารถสร้างภูมิคุ้มกันตนเองจากปัญหายาเสพติดได้ โรงเรียนได้ทำ MOU กับผู้นำชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลศาลาลำดวน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลศาลาลำดวน และโรงเรียนบ้านท่าช้าง บทที่ 3 ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน โรงเรียนบ้านหนองผูกเต่าได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาซึ่งมีบทบาทอำนาจหน้าที่ในการกำหนดยุทธศาสตร์แผนปฏิบัติการอำนวยการกำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประกอบด้วยมาตรการ 5 ด้านกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ดังต่อไปนี้ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาวโดยมี 1 ห้องเรียนแต่งตั้งคณะกรรมการของห้องเรียนแบ่งเป็น 4 ฝ่ายดังนี้ฝ่ายการเรียนฝ่ายการงานฝ่ายกิจกรรมฝ่ายสารวัตรนักเรียน 1.2 การจัดการเรียนการสอนตามแนวทางการจัดการเรียนรู้การสร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติดเน้นการจัดการเรียนการสอนที่มีการบูรณาการเรื่องยาเสพติดทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ 1.3 การจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดกิจกรรมด้านศิลปะดนตรีกีฬากิจกรรมค่ายส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนากิจกรรมจิตอาสาผู้บำเพ็ญประโยชน์กิจกรรมลูกเสือต่อต้านยาเสพติดกิจกรรมโครงการคุณธรรมกิจกรรมทางศาสนา มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหามีการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลได้ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยครูที่ปรึกษาจะมีการจัดทำข้อมูลนักเรียนสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนอย่างน้อยภาคเรียนละ1 ครั้ง รายงานสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดและข้อมูลสิ่งเสพติดในระบบ NISPA และ CATAS มาตรการที่ 3 ด้านการรักษามีนโยบายการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่นและดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวังดำเนินงานตู้แดงเสมารักษ์รับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขและเครือข่ายด้านการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดและอบายมุขได้แก่ตำรวจประจำโรงเรียนครูแดกิจกรรมหน้าเสาธง5 นาทีกิจกรรมโฮมรูมกิจกรรมแนะแนว มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์ในการป้องกันปัญหายาเสพติดจัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานร่วมมือและประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บทที่ 4 กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านหนองผูกเต่าดำเนินการตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขได้รับความร่วมมือจากนักเรียนครูที่ปรึกษาเป็นอย่างดีการดำเนินงานของนักเรียนตอบสนองนโยบายกระทรวงศึกษาธิการอย่างมีประสิทธิภาพเป็นสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ บทที่ 5 ภาพรางวัลและผลงานดีเด่น จากผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว และสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขทำให้ครูและบุคลากรทางการศึกษานักเรียน โรงเรียนบ้านหนองผูกเต่า ได้รับรางวัลและผลงาน ปีการศึกษา 2565 ดังนี้ กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน ประชุมผู้ปกครองเครือข่ายสถานศึกษาสีขาว ลงนาม MOU สถานศึกษาสีขาว ประชุมครูชี้แจงนโยบายห้องเรียนสีขาว กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมส่งเสริมสร้างอาชีพนักเรียน กิจกรรมส่งเสริมให้ความรู้เรื่องยาเสพติด แกนนำนักเรียนร่วมประชุมรับฟังการบรรยายให้ความรู้เรื่องยาเสพติด กิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านสิ่งเสพติด วันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมเปิดโลกวิชาการปีการศึกษา 2565 รางวัลและผลงานครูเนื่องในวันครู 16 มกราคม 2564 และ 16 มกราคม 2565 ได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียนอย.น้อย ประจำปีพุทธศักราช 2565 ระดับดีมาก ได้ขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ 2 ดาว เพื่อเสริมสร้างระบบคุณธรรมจริยธรรม ในรอบรั้วสถานศึกษา ตามนโยบายของโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ 2 ดาว โรงเรียนบ้านหนองผูกเต่า ขอขอบพระคุณคณะกรรมการ ที่ให้เกียรติมาประเมินผลงาน สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2565 ระดับเงิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี โรงเรียนบ้านหนองผูกเต่า ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ น้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่ผู้เรียนต่อไป ขอกราบขอบพระคุณ